สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Ragnarok กันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับไม่รู้นะครับผมไม่อยากจะไลฟ์สดแล้วเพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยมันจะทำให้ค้างนะครับเมื่อวานมันค้างมากเลยนะครับผมรู้สึกว่าอยากจะตัดต่อมากกว่านะครับตอนนี้นะครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็นที่เน็ตของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับแบบนี้เบื่อเหมือนกันไอ้พวกแบบนั้นแบบนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ผมนี่รำคาญมากเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมจะบอกอะไรไว้ก่อนเลยนะครับว่าอีกเรื่องหนึ่งมันคืออะไรรู้ไหมครับอีกเรื่องหนึ่งมันคือเรื่องที่ความเป็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลเนี่ยรู้ไหมมันเป็นยังไงรู้ไหมครับผมไปเจอคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายนะครับชอบไปวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของคนอื่นว่ารูปภาพหน้าปกทำไมมันเหี้ยจังวะอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่คนที่เป็นรูปภาพหน้าปกที่เขาบอกว่าเป็นเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาบอกว่าเหี้ยเนี่ยเขายังไม่เคยมาขอข้าวขออะไรมึงกินเลยนะมึงไปว่าเขาทำไมผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับแบบนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่าชอบมาเสือกเรื่องของชาวบ้านที่มันแบบว่าไม่ค่อยจะเป็นเรื่องครับไอคนเสือกเรื่องของชาวบ้านนะครับผมจะบอกอะไรให้ก่อนเลยนะครับว่าผมจะหมายความว่ามันเป็นสวะทั้งนั้นเลยครับแบบนี้คือมันชอบเป็นสวะนะครับเสือกเรื่องของชาวบ้านที่ไม่เป็นเรื่องครับแบบว่าเฮ้ยทำไมรูปโปรไฟล์เหี้ยจังทำไมมึงทำคลิปแบบนี้วะเขาจะทำยังไงมันก็เรื่องของเขาใช่ไหมครับเขาจะทำยังไงมันก็เป็นเรื่องของเขาคือคุณจะไปเสือกยุ่งอะไรของเขาอ่ะ คือหลายๆอย่างเนี่ย นะครับคือหลายๆอย่างเนี่ย คืออะไรที่มันพูดได้ก็ต้องพูดนะครับ รู้ไหม คุณต้องรู้จักสังคมอะไรที่มันมากกว่าเดิมอีก ไม่ใช่ว่าคุณอยู่ในโลกแค่นี้แล้วคุณไปว่าเขา ไม่ได้ คุณต้องรู้สังคมในโลกกว้างอีกมากมายนะครับคุณต้องรู้จักสังคมในโลกกว้างอีกมากมายว่ามันเป็นเหี้ยทำไมคลิปมันเหี้ยจังอะไรอย่างงี้ไม่รู้ไหมคุณกำลังคอมเมนต์อยู่กับใครแล้วคุณต้องดูด้วยเพราะทุกวันเนี่ยโลกโซเชียลนะมันแรงนะครับมันแรงมากนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยมันแรงมากแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีเรื่องดีตลอดไม่มีเรื่องดีเลยมันจะมีแต่เรื่องเหี้ยๆแล้วก็จะมีแต่เรื่องที่มันแบบว่าไม่ถูกใจเราเยอะแยะมากมายมึงจะได้เจออีกเยอะแยะมากมายเลยคุณจะได้เจออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ คุณอาจจะไม่มีสิทธิ์จะมาพูดอะไรเรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับใครหรือไม่ก็ไปเสือกกับใครเกี่ยวกับใครไม่ได้เสือกกับใครเนี่ยมันเสือกได้ไหมมันเสือกได้แต่ถ้าลองเสือกดูผมบอกไว้ก่อนเลยถ้าลองเสือกดูนะครับรู้ไหมว่าคนที่รูปหน้าปกแบบเหี้ยหรือคนรูปหน้าปกแบบไม่ดีอ่ะแล้วมันไปว่าเขาเนี่ยแล้วคุณไปว่าเขาเนี่ยรู้ไหมว่าคุณกำลังว่าใครอยู่เนี่ยอาจจะไปว่าลูกของผู้ว่าก็ได้อาจจะไปว่าคนที่เป็นใหญ่เป็นโตก็ได้นะครับแล้วมันจะเป็นเรื่องเอานะครับผมบอกไว้ก่อนเลยรู้ไหมผมเคยคอมเมนต์เหมือนกันขนาดผมคอมเมนต์ดีๆยังโดนเลยครับขนาดผมคอมเมนต์ดีๆว่ายังโดนเลยผมคอมเมนต์ว่าอะไรรู้ไหมดูดีมากเลยครับผมชอบมากเลยแค่พูดแค่นี้ผมยังโดนนะครับบอกไว้ก่อนเลยแค่พูดแค่นี้ผมยังโดน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสังคมทุกวันเนี้ยต้องอยู่ให้เป็นแล้วนะครับมันไม่ได้อยู่ง่ายๆนะครับแบบนี้ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ บอกไว้ก่อนคงจะไม่เสียหายอะไรนะครับแบบนี้ นะครับ คอมเมนต์เนี่ยต้องให้ระวังระวังหน่อยนะครับไม่งั้นคุณจะไม่รู้ตัวคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นใครคุณต้องคอมเมนต์ให้ดีๆนะครับ คุณต้องคอมเมนต์ให้ดีๆนะครับ อย่าไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้เลย และเขาคนนั้นแหละ ไม่รู้ว่าเขาเป็นมาเฟียหรือเปล่าเขาเป็นนักเลงจากที่ไหนหรือเปล่านะครับเรื่องนี้มันช่วยไม่ได้นอกจากตัวคุณเองเท่านั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย นอกจากตัวคุณเองนะครับจะช่วยตัวเองได้นะครับช่วยตัวเองไป นะครับอยู่ให้เป็นนะครับถ้าอยู่ไม่เป็นตายนะครับ อยู่ไม่เป็นตายแน่นอนนะครับบอกไว้ก่อนเลย ถามว่าผมโดนไหมผมก็โดน มันยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นทหารเรือนะครับผมเป็นทหารมันยังไม่รู้นะครับ คือคอมเมนต์น่ะให้มันระวังระวังหน่อยนะครับไปคอมเมนต์ให้กับใครเนี่ยระวังด้วยนะครับแบบนี้อะไรเล่าฮะ อะไรฮะ อะไร ดูดิเห็นไหมดูมันไล่ตามดิมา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  มาดิลงมาเลย ไอ้โง่ไอ้โง่เอ้ย น่ารำคาญว่ะ หลอนมาดิ มึงกล้าเปล่าฮะ มึงกล้าเปล่าล่ะ เอาดิ มึงกล้าเปล่า ฮะ มึงกล้าเปล่า เลเวล400นะครับเป็นพวกพามนะครับแบบนี้ นะครับ อันตรายมากนะครับแบบนี้กล้าหรือเปล่าเวลาคอมเมนต์ดูด้วยนะครับดูให้ดีนะครับคิดไว้ก่อนว่าเขาเป็นใครเขาคือใครนะครับ เราต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ว่ากูอยากจะคอมเมนต์อะไรกูคอมเมนต์ไปเลยนะครับ ได้มันได้เหมือนกัน แต่คุณจะมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากนะครับ คือคุณจะคอมเมนต์อะไรมันเป็นไปได้หมดใช่ไหมครับความอันตรายเข้าหาคุณแน่นอนนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย อย่าทำเรื่องอะไรที่มันแบบไม่เข้าเรื่องนะครับแบบนี้นะครับที่พูดออกมาผมหวังดีไหมก็ไม่เชิงว่าหวังดีอะไรมากหรอกนะครับแบบนี้นะครับไม่เชิงว่าหวังดีอะไรหรอกให้หลายๆคนระวังนะครับโลกโซเชียลในตอนนี้แรงมากนะครับแรงแบบเหี้ยๆเลยนะครับถ้าคุณจะคอมเมนต์เนี่ยคุณต้องมีหลักการคอมเมนต์นิดนึงนะครับคอมเมนต์ยังไงให้เขาแบบไม่หมั่นไส้เรานะครับอย่าทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้นะครับถามว่ามีเยอะไหมคนประเภทที่แบบว่ามีรูปโปรไฟล์เยอะแยะมากมายมีเยอะนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับเพราะมันเป็นเรื่องของเขานะครับเขาอยากทำอะไรก็เรื่องของเขานะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแบบนี้นะครับเราต้องระวังด้วยใช่ไหมสาวๆคนไหนหน้าเย็ดวะคนไหนหน้าเย็ดบ้างเฮ้ยคนนี้หน้าเย็ดที่สุดแล้วเนี่ยถ้าถอดกางเกงนะจะถือว่าเป็นอะไรที่น่าเย็ดแบบสุดๆเลยล่ะนะครับแบบนี้ผมอาจจะพูดวกไปวนมาก็จริงนะครับแบบนี้เฮ้ยอะไรน้ำหนักเยอะเหรอไอ้เหี้ยน้ำหนักโดน nerf นี่มันเป็นเหี้ยอะไรวะน้ำหนักโดน nerf เลยเหรอไอ้เหี้ย น้ำหนักโดน nerf ครับแบบนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยเป็นห่าอะไรวะน้ำหนักโดน nerf เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆเลยครับแบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆเลยก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรอีกต่อไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะจับอะไรอีกต่อไปนะครับแบบนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะต้องจับสัตว์นะครับแบบนี้นะครับมีอะไรอีกไหมเนี่ยฮะแบบนี้พอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนี่ยว่าไงฉลามขี่ฉลามดำน้ำดีกว่าครับแบบนี้ผมไม่ค่อยได้ดำน้ำมากเท่าไหร่ครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองลงดูดิ พอลงน้ำใสว่าพอขี่ฉลามแม่งเชี่ยจัดเลยนะครับแบบนี้เชี่ยจัดเลยอ่ะเหี้ยจัดเลยไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะครับแบบนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นตัวของตัวเองอ่ะดีแล้วครับดีมากๆมีแต่คนเขาชอบครับคนที่เป็นตัวของตัวเองอ่ะมีแต่คนเขาชอบนะครับใครที่ไม่ใช่ตัวของตัวเองอ่ะแล้วไปพูดอะไรที่มันแบบว่าคือพูดอะไรที่มันไม่เป็นความจริงอ่ะครับแบบเนี้ย นะครับ พูดอะไรที่มันไม่เป็นความจริงอ่ะ อะไรครับบาริโอเน็ก มึงเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรวะฮะ อ้าวแต่มึงอยากตายป่ะ อยากตายป่ะฮะบาริโอเน็กฮะอยากตายป่ะมึงจะปั่นเหรอวะไอ้เหี้ย จัดการเลยฆ่ามัน ฆ่ามันซะ ฆ่ามันเลยดี ดีมากฆ่ามัน มึงไปไหนหยุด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  หยุดก่อน พอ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  ไหนเอ้ย เบื่อวะ ไอ้พวกเผ่าพวกนี้ดูดิค่าสลบขึ้นเท่าไหร่ขึ้นครับขึ้นเหมือนกันนะครับแบบนี้ น่าเบื่อวะ อะไรวะแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยออกไม่ได้แล้ววะ แม่งเอ้ยเกือบออกไม่ได้แล้วไอ้แบบนี้ อะไรวะ กลับบ้านเราดีกว่าครับแบบนี้นะครับแสดงว่าผมมาไกลเลยนะนึกว่าอยู่ตรงกลางๆนะครับที่ไหนได้เรามาโผล่เกาะแบบใกล้ๆครับแบบนี้นะครับอยู่นั่นเองอยู่นั่นเองบ้านอยู่นั่นครับบ้านอยู่นั่นกลับบ้านกันเลย โลกโซเชียลแรงนะครับโลกโซเชียลแรงนะครับ สื่อแรงมากที่เราพูดออกมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นผลเสียมากเลยนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเอาชนะเขาได้นะครับถ้าเขาสวนคุณมาเนี่ยคุณยับแน่นอนนะครับยับไม่เป็นที่เป็นทางนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยคุณไปว่ารูปหน้าโปรไฟล์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกันนะครับเขาไม่ได้ไปขอข้าวพวกมึงสักหน่อยนะครับแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ไปขอข้าวพวกคุณสักหน่อยนะครับเขาไม่ได้ไปฆ่าคนสักหน่อยนะครับเราต้องระวังเหมือนกันนะครับแบบนี้ทำไมน้ำหนักมัน nerf วะแบบนี้ไอ้เหี้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ยทำไมน้ำหนักมัน nerf วะเฮ้ยน้ำหนักมัน nerf ทุกตัวเลยป่ะเนี่ยดูดิเฮ้ยนี่น้ำหนักธรรมดาอะไรวะหรือว่าตัวกูหนักตัวกูหนักเหล็กนี่เองไอ้เหี้ยตัวผมหนักเหล็กเผาเหล็กเลยครับแบบนี้ใส่ไปเลยครับแบบนี้เผาเลยนะครับเผาเลยพอไม่มีอะไรมากดูด้วงยักษ์ดิเห็นยังด้วงยักษ์นะครับสวยงามนะครับด้วงยักษ์สวยงามมากๆเลยว่าไงเอ็นเคโลว่าไง baby ว่าไงตอนเป็นเด็กนี่อ้วนมากบางครั้งมันก็มาเดินเล่นตรงแถวนี้ครับเนี่ยมันเดินเล่นตรงบ้านผมนะครับตรงเนี้ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรมันหรอกไม่ได้มาทำอะไรเรานะครับยกเว้นไอ้พวกสัตว์ที่เหี้ยกินเนื้อนะครับต้องฆ่ามันก่อนนะครับแบบนี้นะครับว่าไงฮะสาวสาวสาวๆที่หน้าเย็ดทั้งหลายหน้าเย็ดจริงๆเลยก็มีแค่นี้แหละนะครับโอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ